ลำดับถัดไปค่ะจะขออนุญาตเชิญกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยนะคะขึ้นมา
กรรมการบริหารท่านก็กรี๊ดได้นะฮะ
ใช่ค่ะขอเริ่มท่านแรกนะคะ คุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ คุณชูศักดิ์สิรินิน คุณภูมิธรรมเวชยชัย คุณกิตติลิ่มสกุล คุณจิตติพจน์วิริยโรจน์ คุณประเสริฐจันทรรวงทอง ดรเผ่าภูมิโรจนสกุล ดรลินทิพรวรินทร์วชรโรจน์ ทันตแพทย์หญิงศรียาดาปาลิมาพันธ์ คุณชุมสายศรียาภัย คุณจักรพงษ์แสงมณี ดรณหทัยทิวไผ่งาม คุณสุรเกียรติเทียนทอง คุณพลนชชาจักรเพชร คุณยุ้งจากไพศาล
คณะผู้บริหารพรรคเพื่อไทย ขอเสียงปรบมือต้อนรับชัยเกษมนิติสิริ สนอเทียนทอง พลตำรวจโทวิโรจน์เป่าอิน ร้อยตำรวจเอกด็อกเตอร์เฉลิมอยู่บำรุง เกรียงกันตินัน พิชัยณฤทธพันธ์ มาดามนครบาลพวงเพชรชุนละเอียด พงศกรอันนพร นายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดช จาตุรนต์ฉายแสง นพดลปัทมะ ณลินีทวีสิน ด็อกเตอร์สุทินคลังแสง วิสุทธิ์ชัยนรุณ ดนุพรปุณกัน ปาปรีพหิทานุกร นายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์ สนธยาคุณปลื้ม นิคมบุญวิเศษ สงครามกิจเลิศไพโรจน์
คุณพานทองแท้ชินวัตร นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว นางสาวแพทองธารชินวัตร คุณเศรษฐาทวีสิน ค่ะ ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจเสียงกรี๊ดส่งมาดังๆครับทุกท่านครับ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจผู้ประสงค์ลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรคเพื่อไทยทั้ง สี่ร้อย คนด้วยค่ะ
และเสียงจากห้องนี้จะส่งสัญญาณความพร้อมไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับทุกท่านครับ
ค่ะแล้ว